บนโซเชียลแชร์คำแนะนำการเติมน้ำกลั่นลงในแบตเตอรี่ หากไม่มีน้ำกลั่นสามารถใช้โซดาแทนได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์เราไปคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ กับคุณสุทธิมนัส ชินอัครพงศ์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์คำแนะนำเรื่องการใช้โซดาเติมแทนน้ำกลั่นกับแบตเตอรี่ที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ก็เติมได้ครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมันจะประกอบด้วยชุดแผ่นธาตุและก็น้ำที่เราใช้กันเนี่ยที่มันอยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยครับจริงๆแล้วมันคือกรดซัลฟูริกครับแล้วก็ในกรดซัลฟูริกเข้มข้นนี้เนี่ยต้องการน้ำเข้าไปผสมให้มันเจือจางกรดซัลฟูริกในตัวธาตุถ้าเกิดเอาตัวเลขนิดนึงนะน้ำกรดเนี่ยประมาณสัก 36% กับอีกตัว 64% เนี่ยคือน้ำบริสุทธิ์ที่เขาอยากได้เข้าไปผสมกันเราจะเรียกตัวส่วนผสมนี้ว่าเป็นตัวอิเล็กโทรไลต์ตัวเชื่อมปฏิกิริยาระหว่างแผ่นธาตุทำให้เกิดกระแสไฟให้เราออกมาใช้งาน พอคราวนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้แบตเตอรี่เข้าไปเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาถูกดึงไฟออกไปเขาถูกไดชาร์จรถเนี่ยเติมไฟใส่เข้าไปทุกครั้งระหว่างที่ทำปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเกิดความร้อนเกิดไอระเหยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันระเหยออกไปคือน้ำเปล่าครับคือน้ำไอ้ 64% ที่เข้าไปผสมเนี่ยมันจะค่อยๆระเหยระเหยและระดับของตัวน้ำกรดหรือน้ำอิเล็กโทรไลต์ภายในแบตเตอรี่ก็จะค่อยๆลดลงสิ่งที่เราเติมเข้าไปควรจะใส่เข้าไปในแบตเตอรี่เนี่ยก็คือน้ำเติมเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ความเข้มข้นของกรดเนี่ยลดลงแล้วตัวอิเล็กโทรไลต์เนี่ยท่วมแผ่นธาตุขึ้นมาการท่วมแผ่นธาตุก็จะทำให้ตัวแผ่นธาตุเนี่ยไม่สัมผัสอากาศไม่เกิดการ ทำปฏิกิริยาของตัวแผ่นธาตุที่เป็นรูปแบบของตัวซัลเฟตรูปแบบหนึ่งหรือ ในส่วนของตัวแผ่นธาตุไม่เจออากาศเนี่ยตัวซัลเฟตเนี่ยจะไปทำให้ตัวธาตุแล้วก็การทำงานของตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่สามารถปล่อยไฟเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วแบตเตอรี่ถ้าไม่มีอะไรที่เราจะสามารถเติมได้แล้วเราไปเจอรถเราอุ๊ยมันเริ่มที่จะไม่มีไฟปล่อยไฟอ่อนหรือรับไฟเก็บเข้ามาไม่ได้ สิ่งที่เราใช้เติมแทนน้ำกลั่น ก็คือน้ำดื่มครับสามารถเติมได้เลยครับแบบกระทันหันฉุกเฉินนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเติมขึ้นมาให้ถึงหรือใกล้เคียงตัวระดับที่เป็นขีดสูงสุดของตัวช่องเติมของแบตได้การเติมนั้นไม่ใช่เติมแค่ช่องเดียวแต่ต้องเปิดให้ครบทุกช่องมีกี่ช่องก็เปิดให้หมดแล้วก็เติมในระดับที่ใกล้เคียงกันกับที่ตัวแบตเตอรี่มี mark ตำแหน่งว่าเป็นระดับสูงสุดแบบนี้สามารถทำได้ครับ
เขาบอกว่าถ้าหาน้ำกลั่นไม่ได้สามารถใช้น้ำโซดาเติมแทนได้เลย
ถามว่าโซดาเข้าไปทำปฏิกิริยาอะไรในไอตัวฟองฟู่ที่ อยู่ในโซดาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวฟองที่เป็นตัวเหมือนกับตัว ก๊าซคาร์บอนที่ถูกอัดเข้าไปผสมอยู่ในตัวน้ำสะอาดที่สามารถดื่มได้อยู่แล้วเราจะสังเกตว่าโซดาพอเวลาวางไว้เปิดแรกๆมันจะฟู่แล้วก็ซ่ามากวางทิ้งไว้สักครู่หนึ่งมันจะค่อยๆมีการปล่อยกระจายตัวก๊าซออกแล้วมันก็จะเหลือน้ำนะครับที่เป็นน้ำสะอาดแล้วก็ความเป็นตัวก๊าซเนี่ยจะเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะนั้นไม่แตกต่างครับก็เหมือนกับคุณเอาน้ำดื่มธรรมดาเติมเข้าไปก็สามารถเติมได้ถามว่ามันจะมีคุณสมบัติที่ดีพิเศษแตกต่างจากปกติไหมไม่ได้มีความพิเศษแตกต่างที่เหนือกว่าการเติมน้ำธรรมดาทั่วไปครับ
แล้วอย่างนี้การใช้โซดาเติมในแบตเตอรี่มีผลเสียหรือไม่ครับ
ข้อเสียเนี่ยการที่เราไม่ใช้น้ำกลั่นเติมแบตเตอรี่ปกติเราจะเห็นน้ำกลั่นจะมีอยู่2สีนะน้ำกลั่นใสๆธรรมดากับน้ำกลั่นที่มีสีด้วยแล้วก็มีคุณสมบัติเพิ่มเติมมาอาจจะเป็นสีชมพูสีเขียวใดๆก็แล้วแต่นะครับก็การที่เราเติมน้ำดื่มที่ถูกวางจำหน่ายสำหรับให้คนเราดื่มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีค่าความเป็นใกล้เคียงน้ำแบบน้ำกลางแล้วก็มีความเป็นด่างเล็กน้อยเพื่อให้เราสามารถดื่มเข้าไปในร่างกายแล้วเรารู้สึกดีพอเป็นกรดมันจะมีการกัดกร่อนมีความแสบต่างๆนะครับสำหรับกรดในตัวแบตเตอรี่เนี่ยไอ้เจ้าตัวสารที่อยู่ภายในอิเล็กโทรไลต์เนี่ยเขาเป็นกรดครับเขาเป็นกรดเข้มข้น 36% แล้วต้องการน้ำที่เป็นกลางๆก็คือน้ำกลั่นเนี่ยมีค่าความเป็นกลางเป็นศูนย์เลยเติมเข้าไปเพื่อให้เขามีความเป็นกรดที่เจือจางเหมาะสมพอดีแต่ถ้าเกิดเราน้ำดื่มหรือน้ำตัวอื่นที่มันมีความกระด้างหรือมีความเป็นด่างที่เหมาะสำหรับให้คนกินใส่เข้าไปในแบตไอ้เจ้าอิเล็กโทรไลต์เนี่ยก็จะมีความเป็นกรดที่ลดลงต่ำกว่ามาตรฐานครับเพราะฉะนั้นกระแสไฟมันก็จะไม่สามารถนำกระแสไฟหรือสร้างการเก็บประจุกระแสไฟต่างๆได้ดีเท่ากับตัวน้ำที่เป็นน้ำกลั่นไม่ควรใช้เทคนิคการเติมน้ำเกลือโอ้ผมเคย ดูยุคนึงเคยมีนะใช้เกเตอเรดเติมเข้าไป หรือว่าน้ำที่เป็นน้ำเค็มน้ำเกลือได้ครับเพราะเหล่านั้นก็คือโซเดียมครับเอาง่ายๆมันก็คือเป็นธาตุส่วนหนึ่งที่สามารถไปผสมกับตัวที่เป็นตัวกรดแบบซัลฟูริกต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันแต่ถามว่ามันไปเสริมทำให้ดีขึ้นไหมไม่จำเป็นครับสิ่งที่เราควรเติมที่สุดคือน้ำสะอาด ถ้ากระทันหันฉุกเฉินน้ำดื่มเติมได้ครับ
แล้วสรุปว่าเรื่องการใช้โซดาเติมแทนน้ำกลั่นกับแบตเตอรี่ที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ถ้ากระทันหันฉุกเฉินจริงๆเติมได้ครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเติมไปแล้วจะยืดอายุหรือว่าเติมไปแล้วเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเอามาดื่มอร่อยกว่าครับแล้วก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีความจริงครับ
คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์